อ่า อาลง สวยไหมคะผมสวยไหมคะ สวัสดีค่ะ ช่อง Sontaya paluy วันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาชมไก่แจ้ที่บ้านจ้า นี่เลย ไก่แจ้ที่บ้านนะคะ คุ้นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราเลี้ยงไก่แจ้แบบบ้านๆนะคะ เดี๋ยวมาดูไก่แจ้กันค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชอบไหม <laughs> ธรรมชาติของเขาเลยนะคะเนี่ย เราให้ไก่คลุกคลีกับธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เขาจะอดทนแล้วก็แข็งแรงนะคะ ที่บ้านนี่ตอนแรกๆนี่เอามาก็ตายอยู่บ่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาแรกๆเนี่ย เราซื้อมาจากแบบ ฟาร์มปิดนะคะ เชิงออกฟาร์มปิดนิดนึง คือเขาไม่ค่อยได้ออกมาคลุกคลีกับธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็มาเลี้ยงแบบวิธีบ้านๆเลย เขาก็จะปรับสภาพยากนิดนึง แต่ช่วงนี้ไก่ที่บ้านเนี่ยมันจะเหลือเฉพาะตัวที่ทนทนแล้วนะคะ เราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะไม่มีไก่ที่ ตายบ่อยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไข่ก็จะ ไข่ก็จะออกมาแบบแข็งแรงอะค่ะ แล้วก็ให้แม่ไก่เนี่ยฟักเอง ก็ตัวไหนรอดก็คือตัวไหนใน <laughs> ตัวไหนรอดก็คือตัวไหนที่ทนทนแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ไก่แจ้นี่สวยนะคะ จริงแล้วเราไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อขายอย่างเดียวนะคะ เราเลี้ยงไว้แบบ มันเกี่ยวกับความสุขด้วยล่ะค่ะ ดูไก่แล้วก็จะหายเครียดอะนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นความสุขของที่บ้านนะคะ ถ้าแบบเหลือโตอะไรยังไงเราก็ขายนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ได้ขายบ่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าเริ่มโตขึ้นมาก็สักประมาณ สามสี่ คู่อะค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ยังแบบ รอโตอยู่ น่าจะอีกประมาณเดือนนึงก็น่าจะขายได้อีกรอบอะค่ะ ลองเลี้ยงกันดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เลยนะคะ แต่ว่าของที่บ้านนี่จริงๆเราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ให้คลุกดินให้กินให้หากินเองบ้างอะไรบ้างนะคะ เรารู้สึกว่าการเลี้ยงแบบธรรมชาติเราชอบมากกว่าค่ะ ก็ปล่อยเขาแบบนี้ให้เขาได้ วิ่งเล่น กันเองอะนะคะ เขาก็จะชอบมากเลยค่ะ การคลุกดินการกินหินกินทรายมันก็จะช่วยเพิ่มแร่ธาตุให้เขาด้วยนะคะ ให้เขาแข็งแรงเขาก็จะแบบ ออกไข่ฟักไข่ให้เรานานๆเนี่ยนะคะ นะคะ จริงๆพวกนี้จะคุ้นมากเลยนะคะ จับอุ้มได้เลย เพราะจริงๆที่บ้านหลานๆก็จะจับอุ้มกันอยู่ค่ะ อ่า เวลาเขาฟักทีก็ อืม แม่นึงก็ประมาณ สองสาม ตัวนะคะ แต่ว่าไก่แจ้นี่รู้สึกจะฟัก ไม่เยอะมากนะคะ คือไม่ ไม่ทีละหลายๆตัว แต่เอาจริงๆถ้าฟักแบบธรรมชาติเนี่ยโอกาสที่แบบเขาจะฟักเนี่ยมัน มันไม่ได้เยอะนะคะ ไม่เหมือนกับการฟักตู้ฟักนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ลองฟักตู้ฟักมาแล้ว มันก็ อืม ได้ปริมาณที่เยอะกว่าเลยค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆความรู้สึกว่าไก่มันไม่ค่อยทนนะคะ ก็เลยลองเลี้ยงแบบธรรมชาติกันดูเหมือนเดิม มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิอะไรต่างๆด้วยนะคะ เหมือนของตู้ฟักอะค่ะ แต่ว่าปริมาณการ การถ้ามันฟักดีๆเนี่ย ปริมาณการ ออกไก่เนี่ยมันก็จะเยอะมาก วันนี้ไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ต้องถ่ายเองนะ นี่เลย นะคะ ความสุขของเขาเลยค่ะ การได้คลุกดินกินหินกินทรายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแม่นึงค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเล่นกับ ให้เขาคุยเขี่ยหากินเองทำธรรมชาติอะนะคะ กลางวันก็จะปล่อยแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ อ่า เริ่มลงมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีหลายคู่อยู่นะคะ จริงๆแล้วที่บ้านเนี่ยเมียถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็น่าจะมีสักประมาณ ไม่เยอะมาก แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเอาลงมาแค่บางส่วนนะคะ เพราะถ้าเอาลงมาเยอะเนี่ยบางตัวเขาก็จะจิกกัน เขาไม่ค่อยถูกกันค่ะ เหมือน เหมือนไก่แจ้ตัวผู้เนี่ยจะไม่ค่อยถูกกัน แต่คู่นี้ก็ ก็จะอยู่กันได้นะคะ แล้วมีบางตัวที่ดูดูแล้วแบบ จะดีดเราด้วยซ้ำ <laughs> ชอบไหมคะ ถ้าชอบยังไงก็หาซื้อติดบ้านไว้นะคะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้ดูแก้เครียดกันค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย